คงพัฒนาอยู่อะ เกมเมื่อผมเข้าเกมอะมันยังไม่ออกเลย แต่มันเวอร์ชันหนึ่งจุดสองหนึ่งนะ เนี่ยเวอร์ชันหนึ่งจุดสองหนึ่งแต่มันเวอร์ชันฟรีแต่ไม่ใช่ แต่เข้าดีกว่า อืม ผมว่า ลงไว้พัฒนาก่อน ให้ผู้ฝึกเกมบ้าง ให้ผู้ฝึกเกมพัฒนาบ้าง เออ มาเซ็นสัญญาในการเสียชีวิตตัวเอง ผมจะมาใช้ชื่อแบบใน Roblox กระสุนจริงหนึ่งกระสุนปลอมสอง ฉันใส่กระสุนเข้าไป แบบสุด อืมผมลองยิงตัวเองก่อนครับ เออ นั่น ยิงเขาเลยอ่ะ นี่ เออ นั่น ยิงตัวเองเลยเว้ยเออ กระสุนจริงสามกระสุนปลอมสอง ฉันซ่อนกระสุนเอาไว้ตามลำดับ ลองยิงตัวเองดิ อืม <laughs> ยิงตัวเองสองรอบแล้วยิงเขาสองรอบลาก่อน มันเหมือนตั้งแต่ตอนแรกอะ หรือเปล่า อืม มันทำให้น่าตกใจขึ้นสักหน่อย ไอเทมคนละสองอัน และจะเพิ่มไอเทมก่อนที่จะหมดกระสุน ดีเออโอเคแบบนี้ ห้าสิบห้าสิบหนึ่งนัด ใส่กุญแจมือเลย มันเหมือนตั้งแต่ตอนแรกอะด่านสอง ดู มันอย่ามาเนียนนะอย่างน้อยกูมีกุญแจ มึงไม่มีบุหรี่แต่กูมี แต่มึงไม่มีเข็มฉีดยาที่ขโมยได้ นี่มันหัว normal มี เอ๊ะอะไรอ่ะ จะเด็ดมันสัญญาจะไม่รับผิดชอบคนชื่อพระเจ้าเนี่ย ห้าสิบห้าสิบสองนัด ลอง ลองดูดิมันตัด โอเค อืมอย่านะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ไอ้บ้า โอ้โหมันหลับก่อน มันจะไม่ขยายอ่ะ น่าสนใจดีนี่ โอ้โหการ์ตูนเด็กชัดเจนเลย โอเคมันสูบบุหรี่ก่อน โอ้โอ้โอ้โห มันกระตุกจริงเหรอ โอ้ นั่นไง ระวังไว้ล่ะ สูบบุหรี่แค่ กูดวงซวยตลอดแหละ เออ แต่กูมีบุหรี่ไง มีบุหรี่อีกแล้ว เออ พี่เจสองที่เป็นประกัน กระตุกจริงตากระสินปลอมสอง ยิงเขาก่อนเลยครับ เออ นั่น มันใช้บุหรี่แน่นอนเลย เออ มันใช้อะ มันใช้เฉพาะเมื่อเลือดยังขาดหนึ่งหรือว่าขาดสอง โอเคมันดื่มเบียร์ โอเคเลยหนึ่งนัด ยิงตัวเองเหรอ โอ้โห มันยิงก่อน อ่ะ ผมมีบุหรี่ครับ ผมมีบุหรี่ เออ ผมลอง ถ้าผมยิงตัวเองก็ชิบหาย เออ นั่น โอเค กระสุนปลอมหมดแล้ว กระสุนจริง ตอนนี้มันมันใช้ได้ได้หมดเลย เบียร์ มีด อุ้ยคุณยังมีสองอันว่ะ ห้าสิบห้าสิบ ลองยิงตัวเองดิ โอเคมันยิงกูก่อน เออ นั่น โอเคมันยิงตัวเอง โอ้โห แล้วแค่นัดเดียว เอ๊ะ เดี๋ยวดูดิ ขอให้โดนเถอะขอให้โดน อือนั่น เอาล่ะ มาถึงการประลองครั้งสุดท้ายอีกครั้ง ห้ามกระตุ้นชุบชีวิต นั่นหมายความว่า แกจะไม่มีเลือด กูกับมึง มาเต้นกัน บนโคจรแห่งความตาย อันนี้ผมรู้แล้วนะตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็เปลี่ยนเพลงด้วย มันทำให้รู้สึกมัน ไอเทมคลาสสีสี โอเค บุรี กุญแจมือ โอ้โห ได้ที่อยู่แล้วสองไอเทม รู้แล้วนายต้องทำอะไร โอเค ผมลองยิงตัวเอง โอเค แล้วจากนั้นยิงสองนัดเลย โอเคนั่น เยี่ยนี่มันคืออะไร ไม่รู้อะ มันคือแว่นขยายหรือว่า มีดอะ แว่นขยายแว่นขยายแว่นขยายนี่ <laughs> ลาก่อนเพื่อน เฮ้ย ห้าสิบห้าสิบกี่นัดป่ะ แล้วก็ก่อนเรา สองเลย กระสุนจริง เป็นยังไงล่ะมึงจะเล่นอีกตาหนึ่ง ก็ถูกต้อง มีบุหรี่สองอัน แล้วกูต้องรีบให้จริง ก็ผมยิงได้แค่หนึ่งนัดแล้ว พักก่อน กูเกลียดมึง โอเคมันเป็นมีด โอ้โห ไอเอากระสุนปลอมหมดเลยอ่ะแล้วกูเอากระสุนออกสองนัดแล้วกูเอากระสุนออกสามนัด มึงใช้ทำไมวะ กระสุนปลอมหมดแล้ว น่าสนใจดีนี่ ฉันว่าแล้วกระสุนแดง เอ้ยเอ้ยมึงจะใส่ ว้า กูเขาให้มึงยิงตัวเอง ไอ้เหี้ย มันเหมือนไอ้เกม พี ดี เอส เลย กูโดนตัวตลอดอ่ะ เออยูโซ เราต้องการบุหรี่ต้องการบุหรี่ แกพอเบียง โอ้โหโอ้โห กูโดนตัด กูสุ่ม ลบขึ้นไม่ต้องมานำนอนแกยังไม่ตายหรอกเพื่อน มีดเป็นขยะเลยเบียร์นี่โอเค กระสุนจริงสามกระสุนปลอมสอง สองเลย ของจริงอะ ต้องสูบบุหรี่ก่อนเพื่อการหิวเลือด อะไรอะ ลองอีกทีดิ อืม ลาก่อนเพื่อน ชีวิตเหลือสุดท้ายเท่ากัน โอเคมันไม่บอกเธอพร้อมยัง แต่ทั้งคู่จะโดนตัดไฟ มันจ่ายกุญแจมือก่อน มึงสู้ไม่ได้อ่ะมึงสู้ไม่ได้ มึงเพื่อนมึงสูบไม่ได้หรอก มันสูบได้ปะเนี่ย โอเคมันตัดปืนก่อน ดูดิ กระสุนจริงเปล่าขอให้ไม่มีรถ